แจ๊คกระปอมบินมาตกเบ็ดนะครับ ว่าจะได้ไหมครับ
ตกไปที่ไหน
ที่ยังทิ้งน้อยครับ
หนูชื่ออะไรครับ
แจ๊คกระปอมบินครับ
ชื่อชื่อจริงอ่ะที่ไปโรงเรียนอ่ะ ชื่ออะไร
เด็กชายธนราชป่า
ธนัทนันจำปา ชื่อเล่นชื่ออะไร
อ่า
ชื่อเล่นชื่ออะไร
แจ็ควูด
แจ็คฟุต โอ้แจ็คฟุตใช่ไหมชอบอะไรบ้างลูก
ชอบตกปลากับชอบหากระปอมกับชอบหาปลา
เอ่อตกปลาชอบกระปอม หาปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อตกปลา
ไปแล้ว
ใช้เบ็ดอะไร
เบ็ดเบ็ดใหญ่เบ็ดเล็กกับเบ็ดใหญ่
เบ็ดเบ็ดเล็กกับเบ็ดใหญ่ ที่หนองใช่ไหมนี่อืม
ใช่
ยังไม่ดึงยังไม่ดึง อืม ใส่เบ็ดชอบเบ็ดนั่นนี่มีคนมีมีพี่มาช่วยด้วย ติดไหม
เอาแล้ววัด
เอาติดแล้วติดแล้วเอา
แล้ว ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อยู่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังวัดเฉยๆอยู่ ยังไม่ได้เลย ไม่ได้ ยังเหลือเหยื่ออยู่ เหยื่อหมดเลย ไหม ไปใส่เหยื่อกัน ไปใส่เหยื่อ เอ้ย แล้วก็ใส่เหยื่อ แล้วเราก็จะพื้น อุ้ย อุ่น พือพือพือ พือ แล้วก็แกะ ไม้ออก แล้วก็พือ แล้วก็ ไปไปปลาครับ
เป็นเบ็ด เบ็ดมองใช่ไหม
ใช่
ตะกร้อมอง
ลองดูคันนี้ก่อน จะได้ไหม ไม่ได้ เออไม่ได้แต่เหยื่อหมด
อ๋อไอตัวเล็กนี่ได้ ปลาอะไรลูก ปลากระดีป่ะ
มันใหญ่เลยมันถึงจะกินไม่หมดนะครับ ครับคือแล้วก็ไปตีกัน นี่คือกระดี่ อ่า เอ้ย ข้องขา ก็เอาอันนี้ออกก่อน แล้วก็ ไปตีกัน ตีก็ตีเบาๆครับตีไม่แรง ตีเบาๆ ตีแรง เรียบร้อย แล้วก็สั่น ร้อยแล้วก็ อืม เอาขึ้นมาเอง แล้วก็เอาอันนี้มา กระดี กระดียัง ใส่ตรงนี้เรียบร้อย ก็รอหมุนดู เรียบร้อย ไม่รู้จะได้ไหม ไม่นานตึ๊ด วันนี้วันนี้ครับ ปลาตายยังไม่รู้ โอ้ แล้วได้ครับตอนเช้าสองตัว สองตัว
นี่ปลาผลงานที่ได้
สอง
วันนี้กี่ตัวครับ
ปลานิลสามตัว สามตัวตัวใหญ่บึกๆเลยครับ
จับมาดูดิจับมาดูดิ
นี่สาม ก็คือตัวใหญ่มากครับ อู้ นี่ครับตัวใหญ่โอ้ ตัวใหญ่กว่ามือผมอีก กว่าขาอีกโอ้ ดูครับดู นี่ครับตัวใหญ่เลย ตอดฉลามอู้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 
โอ้
อุ้ยตอดมือ อุ้ยนี่ครับปลาตัวใหญ่เลยบิ๊กๆเลยครับนี่ นะครับแต่ก็มองได้ตัวใหญ่มากครับนี่ ครับอืม ครับไปดูเบ็ดเรากัน ครับครับ เราจะได้แล้ว เราจะได้แล้วกำลังจะได้แล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ เหี้ย คือ ไปวัดเลยครับวัดเลย วัดเลยเต็มครับ
เอาเรามาครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ หลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว ดูครับเหยื่อหมดเลย